อ่อนตรงนั้นนะครับเมื่อโตมาระยะหนึ่ง เขาจะเข้าไปสู่ของดักแด้ครับคือตัวหนอนเนี่ยจะสร้างใยไหมเนี่ยยึดติดกับตัวมันกับกิ่งไม้ครับนะแล้วก็ ระยะเวลาหนึ่งเข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วเมื่อถึงเวลาหนึ่งมันจะทำอะไรครับ มันจะสละ ดักแด้ออกแล้ว ออกมาจากดักแด้แล้วเป็นผีเสื้อโบยบินบนท้องฟ้าอย่างสวยงาม นะครับ ผมก็จะบอกว่าวงจรชีวิตของผีเสื้อนี้ เปรียบเหมือนกับการมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์นะครับพี่น้อง เมื่อครั้งที่เราเกิดมาเนี่ยเราอาจจะมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ชีวิตที่ไม่สวยงามดำเนินชีวิตที่เป็นของโลกไม่ว่าจะติดเหล้าติดยาเสพติดติดการพนันแม้กระทั่งการทำบาปเรื่องเพศนะครับเมื่อเรารู้จักพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทำให้เราเปลี่ยนไปครับโดยการใส่ใจต่อสิ่งที่พระองค์สอนและชีวิตของเราได้เปลี่ยนใหม่ในพระคริสต์โดยการสละสิ่งที่เป็นของโลกทิ้งไป นะครับก็เหมือนตัวหนอนนะครับที่ได้กลายเป็นดักแด้แล้วเมื่อถึงเวลาหนึ่งก็ได้ทิ้งเปลือกนอกออกไปครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามชีวิตของผู้เชื่อก็เช่นกันผู้เชื่อต้องสละทิ้งวิถีของโลกออกไปเพื่อจะสวมสภาพใหม่ที่เป็นสภาพใหม่ ในพระเยซูคริสต์ นะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่เราจะบอกนะ จงดำเนินชีวิตในพระคริสต์ให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน ขอเวลานี้พี่น้องสงบใจนะครับ และจะมีโอกาสให้พี่น้องอธิษฐานต่อพระเจ้าส่วนตัวนะครับ ในการตอบสนองบางสิ่งบางอย่างที่ได้ฟังวันนี้ ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานต่อพระเจ้าถึงการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรานี้ เราได้ละเลยลักษณะของพระเจ้าไปไหม เราได้ลืมใส่ใจสิ่งที่อยู่เบื้องบนไหม เรายังไม่สละทิ้งวิถีบาปของเราไหม ให้เราสารภาพ ต่อพระเจ้า และให้เราบอกกับพระเจ้าว่า เราพร้อมที่จะสวมสภาพใหม่ของพระองค์ ให้เราอธิษฐานออกเสียงกับพระเจ้า โอ้พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับลักษณะแบบนี้ที่พระองค์ให้เรามา แต่หลายครั้งเราละเลยกับสิ่งเหล่านี้ไป ไว้ชีวิตเราที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ถอดสิ่งเก่าๆประหารสิ่งเดิมๆออกพร้อมที่จะสวมสภาพใหม่ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเรา สำหรับสิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นกับในชีวิตของเราใหม่ โอ้พระบิดาเจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงทำงานกับพวกเราในที่นี้ ให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป ขอให้เราออกไปด้วยชีวิตที่เต็มด้วยการสรรเสริญ โอ้พระบิดาเจ้า เราขอฝากพี่น้อง ในคริสตจักรแห่งนี้ และผู้นมัสการในที่นี้ และตัวข้าพระองค์ทุกคนในที่นี้ ที่จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน ประหารสิ่งเดิมๆออกทุกวัน เพื่อเข้ามาใกล้สมสภาพใหม่ของเรา และชีวิตของเราจะเต็มด้วยการสรรเสริญ ทุกอย่างเราจะชื่นชมยินดีในพระองค์ โอ้พระบิดาเจ้า ท้ายสุดนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในหัวใจของเรา ไม่ใช่แค่เรารู้สึกข้างใน แต่ขอให้เราเดินออกไปนอกคริสตจักร6 วันที่เราอยู่ข้างนอก พระเจ้าที่อยู่กับเรา เราจิตใจของเรา ทำตามน้ำพระทัยพระองค์ให้เป็นผลที่ชีวิตใหม่จะได้เกิดขึ้นในตัว โอ้พระบิดาเจ้า เราจึงขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในท้าต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน